สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Club ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถรุ่นใหม่ข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์หรือเทคโนโลยีล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับ 2 ล้อ หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในความเร็วและสไตล์ของรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ 2 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Bajaj ได้แก่ Bajaj Pulsar N250 และ Bajaj Pulsar NS400Z รุ่นปี 2024 ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน เริ่มต้นกันที่ Bajaj Pulsar N250 รุ่นปี 2024 ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์สูบเดียว ขนาด 249.07 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 24.5 แรงม้าที่ 8,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 21.5 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์ 5 สปีดพร้อมกับคลัตช์แบบ Assist and Slipper ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านดีไซน์ Pulsar N250 ใหม่มีการออกแบบที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ DRL รูปทรงสายฟ้าที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและมีระบบนำทางแบบ Turn by Turn ระบบกันสะเทือนของ Pulsar N250 ใช้โช้คหน้าแบบ telescopic ขนาด 37 มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบโมโนช็อคพร้อมกับระบบเบรกดิสขนาด 300 มิลลิเมตร ที่ล้อหน้าและ 230 มิลลิเมตร ที่ล้อหลังพร้อมกับระบบ ABS แบบ Single Channel ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Bajaj Pulsar N250 รุ่นปี 2024 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 56,700 บาท ต่อกันที่ Bajaj Pulsar NS 400Z รุ่นปี 2024 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูล Pulsar มาพร้อมกับเครื่องยนต์สูบเดียว ขนาด 373.27 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 40 แรงม้าที่ 8,800 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 35 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมกับคลัตช์แบบ Assist and Slipper และระบบคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ในด้านดีไซน์ Pulsar NS 400Z ใหม่มีการออกแบบที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ DRL รูปทรงสายฟ้าที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ หน้าจอแสดงผลแบบ LCD ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและมีระบบนำทางแบบ Turn by Turn ระบบกันสะเทือนของ Pulsar NS 400Z ใช้โช้คหน้าแบบ Upside Down ขนาด 43 มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบโมโนช็อคพร้อมกับระบบเบรกดิสขนาด 320 มิลลิเมตร ที่ล้อหน้าและ 230 มิลลิเมตร ที่ล้อหลังพร้อมกับระบบ ABS แบบ Dual Channel และระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Traction Control ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Bajaj Pulsar NS 400Z รุ่นปี 2024 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 66,450 บาท ทั้งสองรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่มีสมรรถนะสูง ดีไซน์ดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการขับขี่ระยะไกล Bajaj Pulsar N250 และ NS 400Z รุ่นปี 2024 ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง Bike Club หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ